สรุปว่าไอ้น้ำสองแกลลอนไม่หมดแปดลิตรเนี่ยนะครับแกลลอนละ สามจุดเจ็ดแปดห้า พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับช่องยายกระตาพาไปเดี๋ยววันนี้เราจะพามาชมวิธีการเปลี่ยนถ่ายน้ำยาหม้อน้ำของรถ Toyota Camry Hybrid เครื่อง สองจุดสี่ เป็นรถปี สองพันสิบเอ็ด นะครับเดี๋ยวเราไปชมกันครับ นำรถเข้าช่องลิฟต์ให้เรียบร้อยเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูน้ำยาหม้อน้ำครับใช้รุ่นไหนอย่างไรนี่นะครับใช้ตัวนี้เบิกจากศูนย์ Toyota แท้ครับ Super Long Life Coolant สามจุดเจ็ดแปดห้า ลิตร มาดูกันนะครับ
ถอดฝาน้ำหล่อเย็นฝั่งอินเวอร์เตอร์นะครับ ไฮบริดจะมีสองฝั่งนะ แล้วก็ถอด ถอดกาบ ถอดกาบออก
ถอดกาดหน้ากระจังรถ
นะครับก็จะเจอฝาหม้อน้ำสำหรับเครื่องยนต์ นี่ก็คือชุดถังพักน้ำสำหรับเครื่องยนต์นะครับก็คือ ถ่ายปกติเลยแต่ว่าฝั่งอินเวอร์เตอร์เนี่ยจะมี ระบายความร้อนแยกกันนะนี่ แผงแผงหม้อน้ำแผงระบายความร้อนของอินเวอร์เตอร์จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็เปิดฝา โอเค ดึงขึ้นไหม ดึงขึ้นโอเค โอเค เดี๋ยวถ่ายข้างล่างก่อนครับแล้วเดี๋ยวถอดถังพักเอาไว้ล้าง
เดี๋ยวยกรถขึ้นแล้วก็ ถอดรูระบายน้ำด้านล่าง เตรียมถังรองน้ำด้วยนะครับ ถอดน็อตตรงไหนช่าง
นี่ครับใต้เกียร์
ใต้เกียร์นะครับ
เป็นน็อต น็อตน้ำน้ำหล่อเย็นนะครับ น้ำหล่อเย็นฝั่งอินเวอร์เตอร์
เอาถังรองนะครับ ประมาณกี่ลิตรเนี่ยประมาณได้ไหม
อ่าข้อมูลทางเทคนิคบอกไว้ สองจุดเก้า ลิตรฝั่งนี้นะครับ ไม่เยอะ
น้ำสีสันเป็นไงบ้างถือว่ายังดีอยู่ไหม
ยังยังลื่นยังลื่นอยู่นะ
หรือว่ามีปัญหาแล้ว ยังลื่นอยู่นะครับแล้วก็สีออกชมพูอยู่ ถือว่าได้มั้งนะถือว่าใกล้เคียง จะรอน้ำไหลออกจนหมดนะถอดกี่จุดครับ
จุดอ่าจุดเดียวครับแล้วก็ฝั่งเครื่องก็เป็นหางปลาปกติ
ฝั่งนี้ถอดหนึ่งจุดนะครับแล้วเดี๋ยวไปฝั่งเครื่องยนต์เป็นหางปลา
เดี๋ยวรอฝั่งนี้ให้หยดหมดก่อน
รอให้น้ำไหลหยดออกจากระบบให้หมด อุดน็อตนะครับอุดน็อตให้เรียบร้อย อุดน็อตรูถ่ายน้ำยาหม้อน้ำนะครับด้านฝั่งอินเวอร์เตอร์นะครับ ไม่ต้องตึงมาก เปลี่ยนแหวนอลูมิเนียมด้วยครับ มันจะมีแหวนอลูมิเนียมรองอยู่นะ เปลี่ยนด้วยใช่ไหมช่าง
เปลี่ยนครับ
เปลี่ยนด้วยนะครับ คล้ายๆระบบน้ำมันเครื่องนะครับ ติดอยู่กับเกียร์เลยนะเนี่ย
ฝั่งฝั่งนี้ก็ถอดแล้วนะครับ ฝั่งเครื่อง
ฝั่งเครื่องก็ถอดแล้วนะครับอันนี้
ถอดหางปลาหางปลา ตรงใต้หม้อน้ำ
เอาไม่อยู่เลย เพราะหางปลามันอยู่อยู่ที่เหนือกาดนี่ใช่ไหมหางปลา แล้วมันไหลออกมาในรูพอดีเลยเหรอ
ใช่มันรู้ไว้
เหนือกาดนั่นเนี่ยนั่นเนี่ยหางปลาที่อยู่ใต้หม้อน้ำ บิดหางปลาให้น้ำรั่วออกมาเนี่ยครับมันก็จะรั่วทะลุกาดใต้ท้องรถออกมาแบบนี้ครับ รอให้น้ำไหลออกจนหมดครับ ตัวนี้มันอยู่ที่ไหนในระบบหม้อน้ำเหรอช่าง
หม้อน้ำเครื่องยนต์
ตัวนี้จะอยู่ในระบบหม้อน้ำเครื่องยนต์นะ
เมื่อกี้ฝั่งอินเวอร์เตอร์
เมื่อกี้ฝั่งอินเวอร์เตอร์เดี๋ยวรอไหลจนหมดนะครับถ่ายยากนิดนึงนะครับเอาตามนี้นะครับเอาข้อมูลสำคัญสำคัญไปแล้วกันครับ รอให้น้ำไหลออกจากหมดนะครับจากหม้อน้ำทะลุลงมาจากแผงพลาสติกด้านใต้รถนะครับ กี่ลิตรก็ว่าไปนะครับ ล้างทำความสะอาดหม้อพักน้ำทั้งด้านในด้านนอกนะครับ ถอดออกมาเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายให้ชมนะครับตอนถอดเดี๋ยวตอนประกอบเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูครับ ถังพักน้ำยังเป็นเดนโซ่เลยนะครับไหนดูที่ดูให้ดูโลโก้ดิ เออโก้น่าดูเลย เดนโซ่นะ แข็งแรงทนทานครับถังพักน้ำเดนโซ่ ประกอบหางปลาเลยครับ ได้ไหมโอเคนะ ปิดหางปลาของด้านหม้อน้ำให้เรียบร้อยครับ เป็นอันเสร็จนะครับด้านล่างจะลดลงแล้วก็เติมน้ำได้เลย
ลดลง อะไรน้ำ
เนี่ยดูน้ำในกระมังนะครับเอ้ยดูน้ำในถังประมาณกี่ลิตรช่าง
ประมาณแปดลิตรได้ครับ
ประมาณแปดลิตร ก็คือทายออกจากหมดแล้วครับ เดี๋ยวน้ำลดลงนะครับ
ประกอบถังนี้ให้ดูนะครับนี่ก็ไม่มีอะไรก็เสียบลงไปตรงๆได้เลย นี่ครับปุ๊บสนิทละ
แล้วสายเสียบด้านบนอย่างเดียว
ใช่
แค่นี้นะครับถังพักน้ำ เรียบร้อยถังพักน้ำเรียบร้อยครับ
เติมน้ำเลยครับคนนี้
เดี๋ยวเติมน้ำเลยครับ เดี๋ยวจะอินเวอร์เตอร์ก่อนกี่ลิตรอินเวอร์เตอร์
ลิตรประมาณ สองจุดเก้า ลิตรที่เขากำหนดข้อมูลไว้
อินเวอร์เตอร์ สองจุดเก้า ลิตร ใช้น้ำยาหล่อเย็นล้วนๆเลยไหม
ล้วนเลยก็ได้อันนี้
เติมไป สองจุดเก้า ลิตรนะครับโดยประมาณครึ่งแกลลอนกับอีกหน่อยนึง
เนี่ยน้ำมันลง
มันเดือดตอนเครื่องติดเลย
นั่นมันวน ล้น ล้นไปแล้ว อะไรเนี่ยมันมันดันออกตรงนี้ เปิดเกินเนี่ยดันออกแล้วเนี่ยเติมถังพักก่อน
เราสั่งพักก่อน
ถังพักให้ได้ระดับฟูลนะครับ อันนี้พอเลยทางนะปิด
พอเลยนะครับได้ระดับ F นะครับ ทั้งหมดแล้วกี่ลิตรเนี่ยแกลลอนหนึ่ง
สามจุดเจ็ด
สามจุดเจ็ดแล้วนะครับทั้งระบบ เติมแกลลอนที่สองนะครับ จะมีอากาศดันสวนขึ้นมานะครับใช้ความพยายามหน่อยนะครับไม่ได้เติมได้เร็วนะครับค่อยๆเติม เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับให้น้ำหมุนวนในระบบ ก็จะได้เติมน้ำให้เต็มระบบครับ
เครื่องสตาร์ทดูดไปตั้งเยอะ รถไปวิ่งเพราะว่า รุ่นนี้เป็นไฮบริดนะครับ เครื่องยนต์มันจะไม่ติดตลอดเวลาก็เลยไม่สามารถไล่น้ำได้เราก็ เอารถไปขับแบบ ไม่ได้เหยียบคันเร่งปูดป๊าดก็ค่อยๆขับไหลๆไปแล้วก็มีตัว โอ บี ดี วัดอุณหภูมิน้ำไปด้วยนะครับควบคู่ไปด้วยเพื่อไม่ให้ เกิดความเสียหายต่อเครื่องยนต์นะครับเผื่อน้ำในระบบมันอาจจะยังไหลเวียนไม่ครบถ้วนวาล์วน้ำยังไม่เปิดสมบูรณ์ ก็ต้องมีตัว โอ บี ดี ควบคู่ไปด้วยนะครับแต่ว่า ความร้อนขึ้นไปถึง แปดสิบหก แปดสิบเจ็ด วาล์วน้ำก็เปิดทำงานเรียบร้อยแล้วก็กลับมาถึงอู่ก็เปิดน้ำเช็คน้ำไม่มีหายนะในถังพักน้ำก็ไม่ได้ยุบไปนะครับเราก็เปิดฝาหม้อน้ำแล้วก็เติม ยาหม้อน้ำไปอีกนิดหน่อยก็เป็นอันจบครับ
ตอนขับรถเข้ามาแล้วเปิดฝาหม้อน้ำเนี่ยอุณหภูมิประมาณเท่าไหร่
ประมาณแปดสิบห้าครับ
เปิดได้ไหมฟุตฟุตไม่เป็นไร
ก็หาอะไรรองหน่อยระวังมันพุ่ง
เอาผ้าปิดแล้วเปิด
อาจจะมีแรงดันครับ
เอาผ้าปิดแล้วเปิดไม่มีปัญหานะครับลองเช็คดูแล้วน้ำในระบบสมบูรณ์ดีครับ สรุปว่าไอ้น้ำแกลลอนละ สามจุดเจ็ดแปดห้า เนี่ย สองแกลลอนไม่หมดเหลืออยู่นิดนึงกับน้ำที่เต็มระบบเรียบร้อยดี ครับแล้ว โอ บี ดี ที่เสียบนี่หมายถึงตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะให้ดู ใต้พวงมาลัยอ่ะมันจะมีที่เสียบ โอ บี ดี ไงครับนี่ตัวนี้นะครับ โอ บี ดี เราเป็น โอ บี ดี ที่ว่าเสียบไปแล้วก็อ่านค่าทางโทรศัพท์นะครับตัวนี้ เราก็จะรู้หมดว่า อุณหภูมิหม้อน้ำรอบเครื่องยนต์ความเร็วอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ดูได้ เพื่อสะดวกในการซ่อมบำรุง สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่ใช้ Toyota Camry Hybrid เครื่อง สองจุดสี่ ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ อ่ารบกวนเพื่อนๆที่ชมมาถึงจุดนี้ช่วยกดติดตามกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของช่องยายกะตาพาไป สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ